เดินเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลยนะคะขึ้นจากเรือมา คุณอาจิตบอกว่าให้เดินตามทางมาเนี่ยแล้วก็จะมาเจอเป็นเหมือนบ้านที่เป็น ศูนย์รวมของดีของชุมชนบางกอบัวมาที่เราจะได้ช้อปปิ้งสินค้าชุมชนของดีของชุมชนบางกอบัวตุนว่าเลือกสักอย่างสองอย่างไปฝากคุณหมอดีกว่าเดี๋ยววันนี้เรามีนัดกับคุณหมอเราซื้อของให้หมอเราต้องเน้นเรื่องสุขภาพพี่เนกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เนกคะตุขอซื้อของฝากหน่อย
ได้ครับ
เอาแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของดีของเด่นของเรา
ของเด่นเราเลยนะครับ ก็จะเป็นพิมเสนน้ำกลิ่นดอกไม้นะครับ ก็จะเป็น มีหลายกลิ่นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นคาโมไมล์นะครับ อันนี้ลาเวนเดอร์นะครับ
คำว่าพิมพ์เสนน้ำนี่คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราใช้เป็นยาหม่องน้ำทาถูทาถูแก้วิงเวียนให้
ใช่ครับ ช่วยผ่อนคลาย คัดจมูกอะไรเงี้ยครับ ได้หมดเลย
บัวมาลา essential oil
บัวมาลาจะเป็นแบรนด์ใช้เราจะใช้ Essential Oil 100% คนที่เป็นภูมิแพ้อะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ได้หมดเลยครับ เป็นกลิ่นที่สกัดจากดอกไม้อะครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยพิมพ์เสนน้ำที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็จะมีส่วนผสมเป็นดอกไม้ หอมมากเลยกลิ่นเย็นๆแต่ว่ามันก็จะมีกลิ่นของดอกไม้หอมๆหวานๆเนี่ยปนอยู่ด้วย
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
มันสดชื่นมันเย็น
ใช่ครับ อันนี้เราได้สูตรมาจากอาจารย์แพทย์แผนไทยของวิทยาลัยสวนสุนันทากับพระนครร่วมกัน
หอมมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
มีกลิ่นดอกลาเวนเดอร์นะคะช่วยให้รู้สึกสงบผ่อนคลายกลิ่นดอกคาโมไมล์ทำให้หลับลึกขึ้นเร็วขึ้นกลิ่นกุหลาบจะช่วยลดความเครียดช่วยให้การทำงานของหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเนี่ย ดีขึ้นมีกลิ่นยูคาลิปตัสเปปเปอร์มินต์บรรเทาอาการคัดจมูกเวียนศีรษะเมารถเมาเรือก็พกได้มีส่วนผสมของดอกหอมหมื่นลี้แล้วก็ดอกมะลิอันนี้ก็สมุนไพร
ก็ ใช่ครับ เป็นภูมิปัญญาของ ชุมชนเนี่ยครับในอดีต
ตุนซื้อกลับไปที่บ้านได้อ๋อแล้วเนี่ยเหรอแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น
ครับ ใช่ครับเวลาใช้เราก็เอามานึ่งนะครับ
เอาไว้ประคบ
แล้วก็สามารถมาประคบได้
ใส่ไมโครเวฟก็ได้ในนี้
ได้ครับ ได้เช่นกัน
แก้ปวดเมื่อย
ครับ
แล้วตอนนี้เมื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีนวดแช่เท้านะครับ
หมู่บ้านนี้หอมจังเลย
จ้ะ
หมู่บ้านนี้หอมจังเลย
หอมสมุนไพร
ใช่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เลือกนั่งได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะนั่งนี่เลยนั่งโต๊ะนี่แหละค่ะ
นี่นะ
อันนี้นั่งสบาย
ไฮไลท์หนึ่งของชุมชนบางกอบัวนะคะก็คือ การที่ชาวชุมชนเขาเอาภูมิปัญญาเรื่องสมุนไพรที่ปลูกในท้องถิ่นเนี่ยมา ให้บริการแก่นักท่องเที่ยวนอกจากจะออกมาเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่สามารถซื้อฝากได้หลากหลายแล้วนะเราทำกิจกรรมทั้งหมดเสร็จเราอาจจะปวดเราอาจจะเมื่อยเราอาจจะรู้สึกอ่อนล้าหรือเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยเราแค่อยากจะสบายก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ตุนพาคุณผู้ชมมากันที่เหมือน เป็นสปาเรียกสปาได้ไหม
สปาเท้าค่ะ
สปาเท้าเป็นสปาของชุมชนและนี่ก็คือพี่จุกจะสอนให้เราได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการนี้ของชุมชนกันพี่จุกคะในน้ำที่เราจะแช่เท้าเนี่ยมีสมุนไพรอะไรบ้างเอ่ย
มีทั้งหมด7ชนิดที่เราใช้ผสมเนาะจะมีไพลขมิ้นเหงือกปลาหมอตะไคร้ชุมเห็ดเทศมีลูกมะกรูดที่เราต้องใช้ผิวของมันเป็นผิวมันจะมีสารระเหยของน้ำสมุนไพรแล้วก็เกลือด้วยค่ะ
อ๋อต้องใส่เกลือด้วย
ใช่
อันนี้เราแช่นานไหมคะ
ค่ะ แช่สัก5 นาทีค่ะพอน้ำเริ่มจะอุ่นเนี่ยเราก็นวดได้เลย
โอเคได้
ค่ะอ่ะแช่ก่อนเนาะ
แช่ก่อนผ่อนคลายก่อน
จ้ะ
ตุนดูผ่อนคลายไหมคะ
หน้าผ่อนคลายมาก
อันนี้เป็นการออกทีวีใช้เท้าออกทีวีครั้งแรกของตูนเลยอะค่ะ
ได้ค่ะไม่เป็นไร เหรอคะ
ใช่ตูนปกติตูนใช้หน้ามาตลอด
โอ้เจอหลายคนแล้วเจอดารามาลง
อ๋อ
เจอเคยมาถ่าย
ถ้าใครจะเจอเท้าของดาราเยอะที่สุดในประเทศเนี่ยพี่จุกน่าจะเป็นคนหนึ่งมีใครบ้างมีใคร
อ๋อ สองรอบแล้วโอ้โหจำเท้าไม่ได้
<laughs> แต่จำหน้าได้
ได้แต่เขาสวยเหมือนกันค่ะ
อ๋อคนสวยมักจะเท้าสวยไหม
ใช่ค่ะ
พี่จุกรีวิวเท้าตัวไหนเต็ม10เต็ม10
เท้าเนาะ ก็สวยอะค่ะไม่ได้มีอะไรเท้าโอ้โหดูได้เนี่ยนิ้วเท่ากันหมดเลย ผิวก็สวย
โอเคขอบคุณค่ะ หอมมากเลย
น้ำมันใช้ดีค่ะ
น้ำมันที่เราใช้เนี่ยเป็นน้ำมันอะไรคะ
น้ำมันไผ่อันนี้เขาเรียกน้ำมันไผ่คือเราใช้ไผ่ขมิ้น แล้วก็พิมเสนการบูรกับ7ชนิดที่เราเอามาต้มนี่ค่ะเราจะสกัดมา
ก็มาเป็นน้ำมัน
มันอยู่ใน
ก็เลยใช้นวดนี้มันหอมมันผ่อนคลายสดชื่นมาก เปลี่ยนบรรยากาศเนาะปกติตุนนวดอะมันก็จะนวดแบบนวดในห้อง
เป็นห้อง
ใช่ อันนี้นวดไปอุ้ยฟังเสียงนก
เนี่ย
มองต้นไม้ เห็นท้องฟ้า สูดอากาศบริสุทธิ์โอ้
จะได้บรรยากาศ ธรรมชาติ
นวดแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน